ด้านนักแสดงตลกสีม่วงหุ่นล่ำรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ก็ทำให้เก้งกวางบ่างและชะนีโสดทั้งหลายต้องอิจฉาหนักมาก เมื่อเจ้าตัวเชิดเชิดเร็ดเริดโชว์แหวนแทนใจบนนิ้วนางข้างซ้าย หลังพึ่งมั่นแฟนหนุ่มชาวสวีเดน Jonas Palmberg ไปเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ทั้งยังเตรียมจะเหินฟ้าไปจดทะเบียนสมรสกันที่บ้านเกิดของฝ่ายชาย ในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะครอบครัวแฟนหนุ่มอยากเจอว่าที่ลูกสะใภ้คนเก่งมากแต่รัศมีแขก็ไม่ไหวมีเรื่องต้องให้อารมณ์เสีย เมื่อมีนักเลงคีย์บอร์ดมาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมด้วยถ้อยคำหยาบคาย ซึ่งยี่ห้อรัศมีแขแล้วมีหรือจะยอมให้ด่าฟรี ก็ต้องขอสวนกลับไปบ้างแบบนี้แหละค่ะ
ฝรั่งบินมายอ กระเทยไทยที่ประเทศไทยคำนี้คือ ด่าแขได้อย่าด่าผัวแขนะคะทำอะไรคุณต้องคิดก่อนคุณก็มีลูกคุณมีอะไรเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดเออ
เขาเป็นผู้ชายด้วย
เพราะเป็นผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นจะมาเขียนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้คุณต้องเป็นคนที่มีความคิดมากกว่าเปิดโลกกว้างมากกว่านี้
ก็ตอบกลับเข้าไปเลย
ก็ตอบกันเขาก็ลบทิ้งไปเลย
สำหรับเรื่องแผนวิวาหวานยังไม่ได้กำหนดแน่นอนนะคะ ซึ่งถ้ามีการจัดขึ้นจริงๆ ก็คงจะมีงานฉลองทั้งที่ประเทศไทยและสวีเดน ส่วนเรื่องทายาทตลกลูกครึ่งสีรุ้งบอกไม่ซีเรียส และก็ไม่คิดจะรับเด็กมาอุปการะ เพราะกลัวจะมีปัญหาในอนาคต ถ้าเด็กไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีพ่อสองคนค่ะ